อ๋อพี่พี่ทุบอ่ะคือจะยิงพี่
อ่า
เออ
มึงคิดฆ่ากูเลยนะแต่นะเราโดนไปแล้ว
อ๋อพี่โดนไปแล้ว
อ่าสองเม็ด
สองเมตร
อ่าสิบเอ็ดอยู่นี่เม็ดนึง
อ่ะฮะ
นี่ทะลุหลังเม็ดนึง
อ่ะฮะ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่ สอง ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรา กดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ก็อีกสามเดือนต่อมาหลังจากเกิดเรื่องหลังจากพี่ตามหาไปหาแจ๊เจอนะไอ้แจ๊ก็หลอกให้พี่ขึ้นมาหาที่โรงแรมเอสดีอเวนิว
อ่าฮะ
ก็เป็นปฐมบทปฐมบทของพี่ก็คือวันยี่สิบสาม ยี่สิบสามตุลาปีสามแปด
ครับ มันถูกหลอกมาฆ่านี่คือหมายความว่าไงพี่
ไอ้แจ๊เนี่ยอ่าเป็นสหทหารรุ่นพี่ในที่พี่พูดที่ทิ้งค้างไว้ที่ว่าพี่ฮะ ไปหาพวก แล้วพี่ต้องการใช้เงิน
ครับ
นะครับ มันก็มีคนติดต่อพี่ป๊อกมาพี่ป๊อกเขาก็บอกว่าเฮ้ยฟลิปมันแย่ๆอยู่นะมันมีเขาตายแต่กูไม่เกี่ยวนะมึงถามมัน ก็ถามผมพี่คนนี้ก็ถามผมน่าจะเสียชีวิตไปแล้วครับพี่แดงหัวหิน
ครับ
ผมก็เลยคุยคุยไปคุยมาก็ได้คำตอบในยุคนั้นสองแสนแล้วนะก็เลยทำกับเพื่อนสองคนเสร็จแล้วอะไรร้อยมันแคนเซิลผมได้มาสองหมื่นแล้วผมก็ได้จริงๆแค่สองพันบาทผมก็เล่าให้ไอ้แจ๊เนี่ยฟัง
ครับ ครับ
ไอ้แจ๊เนี่ยก็มาเล่าให้จาจามีฟังว่า น้องผมก็คือเราเนี่ยคือผมเนี่ยมีคนตายแล้วตัวดีด้วยแล้วมาจากเพชรบุรีด้วยอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
เป็นทหารด้วยอย่างนี้เสร็จแล้วบอก
ก็ไปเสนอตัวเราเนี่ยให้กับจามี
อ่าก็ไปเล่าไม่มีอะไรจะพูดกับแพร่มไปเรื่อย
ครับ
จามีให้มาเอาตัวผมขึ้นไปในวันที่สามธันวาปีสองพันห้าร้อย สามสิบแปดเวลาห้าโมงเย็น
โอ้โหจำแม่นเลยนะพี่นะ
อ่าแล้วเสร็จแล้วผมก็เดินที่โรงแรมเอสดีอเวนิวพอเดินเข้าไปโอ้โหพอช้างชัยวัฒน์เกวชัย
ครับ
พ่อแมวรณศิลป์ผู้สาระ
ครับ
นายบัวสิทธิพงษ์วงปิน
ครับ
สาวัตแว จามี
อืม
พ่อไก่สัตว์กนกเขียวซองแสง
ซึ่งเป็นต้องบอกว่าเป็นผู้ผู้มีอิทธิพลหมดเลย
อ่าก็คือ
แล้วก็เป็นตำรวจ
ชุดนี้นะครับนายตำรวจชุดนี้
นายตำรวจหมดเลย
วิสามันล้วนๆนะ
ครับ
มือปงมือปืนมือเก่งมาขนาดไหนเจอชุดนี้เข้าไปกินข้าวกับรากมะม่วง
ครับ
หายเผาผมแล้วก็ไม่รู้ตัว ก็มาก็มาจริงแล้วพอมารู้เรื่องจริงคนที่มารักผมอ่ะมันเข้าใจชีวิตผมอ่ะมันนอนติดคุกมากับผมเนี่ยกระซิบบอก เราก็น้อยใจพวกกู กูตกระกำลำบากแล้วกูยังมาโดนอย่างนี้เลยพี่พี่เป็นอะไรกันวะแล้วแล้วก็เราก็ตั้งจิตใจเราคือเราตั้งใจว่าในเมื่อจ่าเขาไม่ฆ่าพี่แล้วเราก็น้อยใจไอ้แจ๊ะนิดๆกูจะต้องทำดีให้ได้เพราะเราไม่รู้อะ
ครับ ครับ
แต่วันนั้นพ่อไก่สักกระเคียวลงแข็งอะไม่ถึงสิบนาที จะหิ้วพี่แล้วอะ
เออ
โรงแรมเอสดีผมพูดกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งผมจำได้เฮ้ย ไอ้โน่น มึงเกเรเหลือเกินเนี่ยมึงเกเรเหลือเกินมึงนี่เราก็หันไปพูด มึงมึงเกเรเหลือเกิน ผมไม่เกเรครับแต่ผมคนสู้คน
อืม
ใครต่อยผมผมก็ต่อยกลับใครทำผมก็ทำกลับแบบ
อืม
อ่าพ่อไก่เนี่ย ชุดนี้เฮียบต้องตาแดงก็มึงเลย
อืม
แบบคือ ก็เราไม่รู้เรื่องอะ
ครับ
แต่เขาจะโทรมาที่เพชรบุรีหรือเปล่าไอเราไม่รู้
ครับ
คนรักเรามีคนเกลียดเรามีจริงไหมโคก
ครับ
เสร็จร้อยอะไรร้อยจ่าก็บอกว่าพี่ไก่ยานะพี่ไก่ยานะไอ้แจ๊บอกว่านายานะนายานะ แล้วก็มานั่งเหมือน
เออ พูดอะไรกันวะ
อะไร
เออ
แล้วเขาก็ถามเราเขาว่าเอ้ยเอ็งรับจ้างเอ็งรับจ้างมายิงคนในกรุงเทพเลยบอกครับก็ก็มาอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็ตอบตรงๆอ่ะ
เราก็ตอบตรงๆเลยครับ
เออใครจ้างมาพี่แดงเท่าไหร่วะสองแสนแล้วทำไมไม่ยิงอ่ะเขายกเลิกป่ะป่ะ เราก็ให้มาเท่าไหร่สองหมื่น แล้วขากลับไปแล้วครับเขาเหลือมาให้ผมสองพัน
อืม
เสร็จร้อยร้อยเราก็งงจ่าแกถามวนไปวนมาวนไปมาเฮ้ยมีลูกไหมมีครับไหนอยู่นะผมทิ้งไปแล้วก็เอาทิ้งมันก็มันไม่ได้ทำอะไรแล้ว มันก็ไปไม่ก็ถูกว่าจะเอาไว้ทำไม
เออ
เพราะว่าหนึ่งเจ้าของงานยกเลิก
ครับ
สองพี่กลับไปรับการได้แล้ว
อืม
พี่เคลียร์ตัวเองได้แล้วอะ
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นอะ จ่าก็ชวนพี่เข้าป่าหลังจากซักไซ้ได้ถามอะไรเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วก็เราไม่รู้เรื่องอะ
เออ ยังไง เออมันยังไงพี่
ถามเท่าไหร่ก็ผมไม่รู้เรื่องแล้วแกก็ถามว่าใช่พี่ไหมแล้วก็มองหน้าทุกคนขยับกันหมดเลย
ครับ
สมมติถ้าวันนั้นเรามีปฏิกิริยาเราวิ่งออกมาจากโรงแรมตายดักไว้เต็มเลย
อืม
สมัยก่อนจ่าเขาแรงลูกน้องเขาใส่ซื้อพวกโอ้ฝั่งทนเนี่ยโอ้โห
ครับ
คลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการ หากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณ หรือธุรกิจบริการของคุณ ทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอดโค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วแกก็ถามพี่อยู่ครับว่าแล้วมึงจะไปไหนต่อ
อืม
นั่งคุยกันสามสี่ทุ่มแล้ว
อืม
ผมก็ไม่รู้จะไปไหน
อืม
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เดี๋ยวผมก็จะไปนอนสายใต้ไม่รอรถตีสี่ตีสามตีสี่ตีห้า
เพื่อดีกลับบ้าน
กลับบ้านเพชรบุรีเฮ้ยไอ้โนดมึงไปเที่ยวป่ากับพี่ไหมใจหายวาบ
คนที่พูดคำนี้มาคือ
สามี
จ่ามี
เราก็พูดไปว่า ถ้าพี่ให้ผมไปผมก็ไปครับก็กลับไปไล่เอ้ยกลับไปบ้านแกก่อน
อืม
กลับไปค่ายมวยแกก็ส่งซีซีให้ลำหนึ่งผมบอกผมไม่เอา
ครับ
โอ้โหปืนยังกระสักกระเบือหนักก็หนัก เอาแล้วมึงเอาอะไรผมขอมีดเล่มเดียวเฮ้ยแล้วเราเข้าป่าเราก็ไม่สนเลยจริง
เออ
เพราะเราไม่กลัวไม่เคยกลัวอะไรเนี่ย
ครับ
วันที่ยี่สิบสามแล้วก็อยู่กับแกนะวันที่ยี่สิบสี่
อืม
แกไปบอลตกเย็น แกก็ให้ผมไปล่วงหน้ากระจาพรซึ่งเป็นเลขาเขา
ครับ
ผมก็โทรหาเมียที่เพชรบุรี
อืม
บอกแม่แม่เป้มีดกระติกน้ำไปสนามใส่เป้พ่อเดี๋ยวพ่อจะไปป่ากับลูกพี่
อืม
เราก็ไปสวนล่วงหน้า ก็ไปนอนกันที่สามร้อยยอดกุยบุรี คือวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
เราก็เข้าไปพม่าเขายี่สิบห้าธันวาคมปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเข้าไปเนี่ยในจังหวะที่เข้าไปเนี่ยผมเจอซอยอยู่ซอยหนึ่ง เนี่ยซอยนะมันจะใหญ่กว่านี้รถปิกอัพนี่เข้าได้แต่ต้องไปหาทางกลับข้างในเองเพราะมันลึกมาก
อ่าฮะ อ๋อ ก็คือว่าทางไปได้แค่รถคันเดียวอ่ะ
อ่า
อ่า
แล้วผมก็มองห่างจากทางเดินไปลานจอดรถของนาตาชม
ครับ
ข้ามลำธารลงไป ผมก็นั่งคุยกับจ่าอยู่นั่งคุยไปคุยมาเรารู้ว่าวันนี้วันเกิดลูกพี่ยี่ห้า
ครับ
ผมก็บอกพี่ เดี๋ยวผมมาถามว่าไปไหนเดี๋ยวไปนี่หน่อย แกให้ผมเนี่ยใช้ขนาดอ่าก๊อกของแกก๊อกสิบเจ็ด
ครับ
ผมก็เอาทิ้งไว้ที่แกพี่ก็ฟ้าลูกซองยาว
อืม
เดินด้อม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 ข้ามทางจังหวัดทหารบกอะ ประตูทิศใต้ กับจังหวัดทหารบกประตูทิศเหนือ
อืม
พี่เดินในซอยนะคนเดียวอะเดินคนเดียวดุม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 
อืม ไม่มีไฟไม่มีอะไร
มีไฟครับ
อืม
มีมีดเหน็บเล่มแล้วมีปืนแล้วมีลูกอะไรเสื้อกั๊กเสร็จแล้วก็เดินเดินไปเราก็สามสี่เก้าก็หยุดฟังเสียงสามสี่เก้าแล้วนี่เสียงยิ่งเรียนเนี่ยเราอ่านขาดหมดถ้าเดินไปเดินไปมันมันยังไงมันบอกไม่ถูกเฮ้ยมันวังเวงวังเราแตะหน้าอก
อ่า อ่า อืม
อ้าวของกูไปไหนอ๋อมันอยู่ข้างหลังได้ไง
อืม เกาะ
ที่ให้ที่ให้ของในตัว
ครับ
ข้างล่างเราเห็นท่าไม่ดีชะงัก เราชะงักทำไงวะเฮ้ยมันแปลกๆเว้ยนี่ไฟฉายนะนี่ก็ขอบอกนะเอาเอาไฟฉายยี่ห้อนี้ติดรถติดลาไว้นะ
อ่า
แล้วใช้ประโยชน์ได้แล้วแล้วแล้วแค่สามท่อนนะตีตายเลย ยี่ห้อแม็กไลท์สีดำ
ไปขายแล้ว แม็กไลท์
แม็กไลท์แม็กอ่าแม็กไลท์สีดำ
สีดำ กระบอกยาวๆใช่ไหมฮะ อ่า
อ่า
ใส่ถ่านสามก้อน
นั่นแหละ อ่ามีสามมีสองมีห้ามีสิบนี่เนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ผมเปิดตั้งแต่แกะหัวทานออก
ครับ อืม
มาเปิดยันกลับมาหนึ่งแคมป์ ลุงเทียนมันดีมากแล้วยี่ห้อแล้วก็ของเขาแน่นอนของอเมริกา
ครับ
จังหวะที่ผมหยุดเนี่ยเอ๊ะมันตังไงว่ามันตังงิดตังงิดเนี่ย
อืม
ผมก็ส่งในการที่ผมเที่ยวเนี่ยผมก็ส่งพอส่งว่าต้นไม้เนี่ยมันมีอะไรเปล่ามีงูเปล่า
อืม อืม
หนึ่งงูเหลือมงูหลามอ่ะมันชอบซุ่มแล้ว
อืม ครับ
มีเสือหรือเปล่า
ครับ
มีหมีหรือเปล่า
ครับ
สัตว์มีพิษเงี้ยแล้วก็ดูแล้วส่งแล้วก็วาดแล้วก็วาดเป็นประวาดเป็นว่าไม่มีอะไรอ่ะดูดูโคนอ่ะไม่มีอะไรแล้วก็เดินรอบรอบต้นอ่ะตอนนี้ไม่ดีแล้วเว้ยมันมีอาการไม่ดี ผมก็พิงหลังเอาหลังพิงต้นไม้แล้วก็มองนะ
อ่า อ่า
ฟ้าบุรีสู้เลยให้ปลาแตกไปเลยพอสูบบุหรี่เสร็จ คือมันตังงิดตังงิดไงไม่รู้อะ
ครับ
ผมกลับก็เดินสามสี่เก้าผมก็หยุดผมก็ส่งพื้นทีเพราะไอ้อ่างมันก็เยอะ
อ่า
ไอ้อ่างจงอางก็เยอะเออ
งูจงอางงูจงอางนะ
อ่าแล้วก็สัตว์มีพิษอะไรมันก็เยอะผมใส่รองเท้าแตะเดิน
ใส่รองแตะด้วย
อ่า
โอ้โห
กางเกงลายพรางทหารผมก็เดินมองมองอ้าวชีพหายแล้ว ห่างจากที่ผมพิงต้นไม้อะไม่ถึงสิบเมตรหรอก
ครับ
อยู่ประมาณห้าหกเมตรเจอรอยเสือ
เจอรอยเสือ
ตอนที่เดินมาไม่เจอ
เออ
เสือมันย่องมาหาผม
ครับ
ตามหลังมา
เออ
นี่มันเลือดกินสาบด้วยมั้งหรือว่าอะไรแล้วเนี่ย เราพักเราเราพักไฟฉายแล้วอะ
ครับ
สูบบุหรี่เสร็จผมก็ยังคาบอยู่ผมก็เอาไฟฉายเนี่ยส่งที่ต้นไม้แล้วผมก็สับเป็นรหัสนะให้ปาล์มแตก
อืม
ว่ากูเดินมาถึงตรงนี้นะแล้วผมเดินกลับไปนะนี่เจอรอยเสือแล้วผมบีบปืนอย่างเงี้ยง้างรถพร้อมละมามาสิมามา
อืม
ได้มั่งละ มึงจะแดกกูได้มั่ง
อืม
จนเดินมาถึงลำห้วยแล้วเดินข้ามไปหาลูกพี่ จ่าผู้ใหญ่เนี่ยที่ลานจอดรถเนี่ย
ครับ
พอเราไปนั่งแล้วก็สูบบุหรี่แล้วก็ฟ้าเหล้ากินนะนะ แกถามว่า ไอ้โน่เจอแล้วนะขาไปไม่เจอพี่ขากลับเจอเสือ
อืม
แล้วใจแกแกคิดว่าพี่เนี่ยโม้ทุกอย่าง
อืม
แล้วทำไมมึงไม่ยิงพี่ไอ้ขาไปมันไม่มีไอ้ขากลับมันมี
อ่า
ผมงงเลยเนี่ยเสร็จเรียบร้อยเรียบร้อย ผมก็นั่งเฝ้าพี่เขานั่งเฝ้าพี่เขาเขารับผมก็นั่งพัดให้เขานะจนหกโมงเช้าผู้พี่ที่ไปเป็นขบวนนะก็กลับเริ่มกลับมาแคมป์ละ
ครับ อืม
นี่หมดหน้าที่กูละกูขอรับมั้งผมหลับไปประมาณหกโมงฝ่าเกือบเจ็ดโมงผมมาตื่นทีเก้าโมงฝ่ารถมามาออกันหมดแล้วอะ
ครับ
มันเป็นลานที่จอด
เออ
เขาเรียกว่าทำพระทำเพิงเสร็จเรียกว่าร้อย อยู่ๆจ่าก็ตื่นแกก็พูดแล้วก็ได้ยินเสียงดังอ่ะผมก็ตื่นตื่นปกติอยู่ๆจ่าแกก็พูดมาว่าเมื่อคืนเนี่ยไอ้โนดเดินไปนั่นน่ะว่ามันเจอเสือ ไอ้พวกสอเข้าใจไหมไอ้พวกสพอ่ะ
อ่าฮะ
มันจะเรียกแข้งเลยขาถูกต้องครับพี่ดีก็ผมมาส่งว่าท่านหัวเราะกาก
อ่า เออหัวเราะ
อ่า
เป็นเรื่องตลก
เป็นเรื่องตลก
อืม
แล้วก็ยิ้มแล้วก็ยิ้มเฉยๆทุกคนก็มองผมหมด เสร็จแล้วถึงห้าโมงเกือบเกือบเที่ยงอยู่ๆจ่าก็บอกไปไอ้โนด เราถามไปไหน ไหนมึงบอกว่าเจอเสือ เสือเดินตามมาไปสิครับ ผมก็ฟ้าเลยปืนลูกซอง
อืม
คือเขาไม่ห่วงปืนกับพวกเราปืนโอ้โหสองห้างใหญ่ปืน
ครับ
ไปกันหกสิบสองคนปืนเกือบร้อยลำ
อืม
จนไปถึงต้นไม้ที่พี่พี่พิงเรียกพี่เอามีดสับ
อ่าพี่สับไว้อะ
อ่าไอ้โรนมึงรู้ได้ไง ว่าตอนนี้พี่นี่ไงรอยมีดเนี่ยแล้วก้นบุหรี่เนี่ยผมจี้ไว้เนี่ยผมคิด
เออ
นายพรานสองคนก็ดูพอดูเสร็จร้อยอะไรร้อยเหวอ
อืม
พอเหวอเสร็จแล้วนั่นแหละแกก็เริ่มไว้ใจพี่ว่าอ้าวพี่ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้ไม่ได้กุเรื่องมาไม่ได้แต่งเรื่อง
อ่า ไอ้ที่ไปจบสอบพอเรียกแข้งเรียกขาถูกต้องครับพี่ดีครับผมเหมาะสมกับท่าน
เออ
เงียบกิ๊บกันหมดพี่ก็เลยถามแล้วก็พวกพรานใหญ่ๆเขาก็เลยถามโน่นไม่กลัวนะพี่คือกระปาซองกระปาผมไม่กลัวผมกลัวทะเลน้ำมันยังไม่ถึง
อืม
เราก็พูดไปตั้งซื่อตั้งนั้นเราก็เราก็เริ่มแบบเหมือนกับเหมือนกับมีบทบาทนะ
อ่าฮะ
แล้วจากไอเออมันพูดจริงมันทำจริงสิ่งจริงของจริง
อืม ครับ
นั่นแหละครับแล้วก็เรื่องที่ไล่เรื่องที่ไล่ที่จาก็พูดแล้วก็เรื่องจริงทั้งหมด
มีผีหลอกด้วย อ๋อที่จะมีเขาพูดในอีพีของเขานะฮะ
อ่า นั่นแหละ
ใช่ไหม
นั่นแหละเรื่องจริงทั้งหมด
อืมครับ
เพราะพวกผมนะเข้าไปบุกเบิกชุดแรก
อืม
หมู่บ้านสอนต้านะที่ห้าร้อยไร่เขานะ
อืมไอ้ที่จอมบึงอะ
อ่าจอมบึง
เออ
นั่นแหละ
โหตรงนั้นที่มันเฮี้ยนมากนะผมไปดูเนี่ยสัมผัสสัมผัสได้เลยว่า
โอ้
มันอึมครึมบรรยากาศแบบ
โธ่พี่ไปเข้าห้องน้ำพี่ไปเข้าห้องน้ำเป็นห้องน้ำสังสีตอนที่ก็ไปถ่ายกันมาใหม่นะ
มันมีอะไรบางอย่าง ครับ
แล้วพี่ก็เปิดพี่ก็เปิดเปิดไฟสูงอะใส่ห้องน้ำเงี้ย
ครับ อืม
พี่นั่งเปิดบทสวดนะ
เออ
เปิดแม่งกระหึ่มมาสองประตูเลย
เออ
อะไรเดินผ่านวะแวะ
เออ
ขี้เขาตดหายแต่แล้วเราก็พูดดีพูดดีใส่ตัวนะพูดดีใส่ตัวในที่นี้หมายว่าพี่ครับผมเนี่ยมากินเบี้ยเลี้ยง
ครับ อืม
ถ้าอยากได้อะไรช่วยบอกน้องด้วยน้องไม่มีไม่เคยโกรธเคืองกับพี่
ครับ
เจ้าที่ที่นี่ไม่ผมไม่เคยโกรธเคืองกับพี่ผมจะชีผมจะยิ่งชงเนี่ยถ้าผมผิดพลาดประการใดพี่จะสื่อสารผมเพราะผมมีลูกที่จะต้องเลี้ยงแล้วผมบอกเป็นลูกน้องจ่าเขาเนี่ยเพื่อเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
ครับ อืม
เบี้ยเลี้ยงกันนะเราก็พูดแต่ก็สัมปทานอะไรเหมือนกับเราแหละ
ครับ อืม
เสร็จร้อยเขามีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่ง
อืม
ชื่อจารุตแกขุมอยู่จากปากทางไล่จ่าเขาอยู่ฝาไล่จารุตเนี่ยเป็นไม้ยูคาพี่รู้หรอกคนที่ว่าไม่เชื่ออะไร
อืม
แต่ว่าพี่จำไม่ได้วันนั้นเวลาแต่ว่าพี่จำได้ว่าสองทุ่มนี่เขาถ่ายโล่งเลย
ครับ
ถ่ายโล่งมองเห็นนะแล้วรถจี๊ปเขามาสองคนผมเขามากับสองคนกับลูกน้อง
ครับ
เขาเปิดไฟสูงวิ่งอะแล้วก็มองก็คุยเรื่องนี้เรื่องผีที่นี่ที่ของเขาเอ้ยผีมีต้องมีขี้ผีมานี่เดี๋ยวได้รู้จัก
เออ
ผีมีต้องมีขี้ผี
ผีมีต้องมีขี้ผี
อ่า
คือ
เป็นผีต้องพิสูจน์ได้มันต้องมีขี้
อ๋ออา
มาสิเราก็ไม่ได้ว่าอะไรคนใหญ่ก็คุยกันแล้วก็นั่งฟังแล้วเราก็นั่งเฝ้าจ่าเขาเนี่ยเสร็จแล้วเรียบร้อยจ่าลูกก็ขี่รถไปบอกแล้วอ่าจ่าหมีก็บอกว่าพี่พรุ่งนี้เที่ยงค่อยมานะ
อืม
จะออกไปข้างนอกด้วยกัน
ครับ
เจ็ดโมงเช้าจ่ารถมาก็ลูกน้องมาแล้วเราก็เห็นอ้าวพี่ก็นัดเที่ยงแล้วพี่ก็นอนหลับอยู่เรานั่งนั่งเฝ้านอนเฝ้าก็อยู่เนี่ย
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นโนดพี่โดนแล้วโดนอะไรเมื่อคืนที่เราคุยเนี่ยนั่นแหละพี่ชนมันเต็มรถจี๊ปลงเดินไปดูสองคนไม่เจอใครเลยไฟสว่างว่างไฟรถจี๊ปมันสว่างแล้ว
อืม ครับ
หน่อยเป็นไกลเจ็บ
เออ
จ่ามีก็ยิ่งอันนั้นใหญ่เพราะแกขี้กลัวอยู่แล้วอะ
อืม
ในเรื่องนี้ก็พูดเรื่องจริง
ครับ
เพราะผมอยู่ในเหตุการณ์
อ๋อ ที่จามีเขาเล่าไว้ในช่องผมอะ
นั่นแหละ
ครับ
อ่ายี่สิบปีก่อนแล้วพออยู่อยู่ไปนะคือเข้าใจไหมผมนะมันนิ่มเขาก็รู้อยู่ประวัติผมนะมันนิ่มนิ่มแบบกูไม่ทัน
ครับ อืม
พวกมึงเอาเอาพวกมึงเอาเอาเอาหัวเดินกูเอาตีนเดิน
อาคือเรา เรามีแต่ใจตัวเขามีแต่เหลี่ยม
อ่า อ่า
อา
แล้วก็มีลูกพี่อย่างนี้ถามว่าเขาให้ตังค์ผมสองพันไม่ใช่สามพันเขาให้ตังค์ผมสองพันวันแรกที่เจอผมก็งงก็มาแจ๊ะไอ้แจ๊ะก็ยักหน้าผมผมไปพูดให้ฟังนะแล้วเรื่องนี้ผมคุยทุก อี พี ผมไม่เคยลืมแบบจ่าหมีก็ใส่กางเกงขาสั้นลายสก๊อต
ครับ
รองเท้าสานรองเท้าหนัง
ครับ อืม
ใส่เสื้อสีแดง
อืม
บอกให้ตังค์เรามาสองพันเราทำงานอีกสิบวันเงินเดือนเงินเดือนเราออกเงินเดือนเราสามพัน
ครับ
แล้วนี่กูได้สองพันอ่ะมันมากนะ
อืม
สำหรับคนที่ว่า
ครับ
ไม่มีเรียนไม่มีเรียนอย่างพี่พี่ก็เลยยกขาเขา
อืม
มา มามาวางมาตัก
อะฮะ
แล้วพี่ก็เอาน้ำลายนะ
น้ำลายถูถุงเท้า
ทารองเท้าแล้ว เสื้อเช็ด
อืม เพราะความซาบซึ้ง
หนึ่งแล้วเขาเราแบบเราไม่ทันคนเนี่ยเรียมเราอะ
ครับพี่
คือเขาดีกับเราเราก็ดีด้วยอะใช่ไหม
อืม
เราคิดโง่ๆอ่ะกูรู้เลยมึงฆ่ากูแต่มึงไม่ฆ่ากู
อืม
เพราะมึงมาฝางแล้วกูก็ไม่ได้ทำผิดจริงๆ
ครับ
เพียงแต่ว่าในยุคนั้นเพชรบุรีผมไม่ได้ยอมใครเนี่ย ชกต่อยเป็นเรื่องปกติทำพวกทำพวกทำพ้องทำพี่ทำน้องอ่ะกูก็ไม่ยอมเสร็จว่าแล้วแกก็งงอึ้งทุกคนก็อึ้งหมด
อ่า อืม
ไอ้นี่มันบ้าๆบอๆก็รู้รู้ผมเป็นคนบ้าๆบอๆจริงใจอ่ะ
แล้วจ่ามีไม่ตกใจเหรอ่ะอยู่ดีเอาขา
งง งงเขาก็งง
ครับ
แล้ววันนั้นผมก็เลยนั่งเบ้นกับเขาเลย
เออ
แล้วก็ถามว่ารู้จักไอ้จบไหมโอ้ไอ้จบมันอย่างงี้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 เราก็เล่าให้ฟังไปอย่างงี้อย่างงี้มันยิงจริงอย่างงี้อย่างงี้เฮ้ยยังไงก็พวกกันรักไม่ได้ว่าอะไรไอ้จบนินห้อยนะ
ครับ ครับ
หลังจากตรงนั้นอยู่ๆศาลยกฟ้อง
อืม
พี่กลับเข้าไปรับราชการได้ถูกไหม
ครับ
สามเก้าปลายปีพี่ยกฟ้อง
ครับ
พี่กลับไปรับราชการ
กับคดีที่ยิงเขาตรง
ที่เพชรบุรี
อ่าที่เพชรบุรีอ่ะ
พี่ก็กลับเข้าไปรับราชการตามเดิม
ครับ
แปดมกราปีสี่ศูนย์
อืมเกิดอะไรขึ้นนะพี่
อยู่ๆตอนนั้นอะ รายได้พี่มากมายเลยเดินตามจาเนี่ย
อืม
คืนเดียวพี่ได้เจ็ดหมื่นห้าถึงแปดหมื่น
หุย ทำไมได้เยอะขนาดนั้นน่ะ
ก็จามีก็ชงอะ และลูกน้องเนี่ยที่ว่ายังยังมุดลูกน้องโค้กก็คนเล่น
ครับ
อะ เอ้ยไอ้โน่นมันคนซื่อๆบื้อๆอ่ะไอ้คนนั้นให้สองพันไอ้คนนี้ให้ห้าพัน
อืม
ไอ้คนนี้ให้หมื่นแอบให้อย่างเงี้ย
ตามบ่อนเลยครับพี่
ไปไปกับเขาเนี่ยแล้วแล้วสมัยนั้นจามีโอ้โห
ครับ
บนคนนู้นก็ยัดให้คนนี้ก็ยัดให้แล้วให้เราเงี้ย
เออ ครับ
เราก็โอ้โหเงินเดือนกูสามพันกูมาอยู่กับลูกพี่ กูได้เจ็ดแปดหมื่นบาท
อืม
คืนเดียว ผมก็ มีแรงเลยนี่อยากจะตามลูกพี่เอทัน
ครับ
เราอยากจะตามลูกพี่เอพันเพราะเรานั่งรถเครื่องเมล์จากกองพันน่ะ
เออ
พหลโยธินซอยแปด
ครับ
มาคลองทวีวัฒนาเงี้ย
อืม
มาใส่ใต้ใหม่เอสดีมัน
ครับ
จะทำไงเงินที่สะสมเงินที่สะสมที่ได้นะเก็บเล็กผสมน้อย ผมก็เอาไปดาวน์รถ
ดาวรถ
อืม
รถเก๋ง
รถปิกอัพ
รถปิกอัพ
เพื่ออ้าววันไหนวันไหนกูเอาเวรออกยามมาแล้วแล้วลูกพี่พักผ่อนเนี่ยเราแวะกลับมาบ้านเราก็มานั่งกินเหล้าที่บ้านไปต่อร้านนู้นร้านนี้เราก็ยกขโยงกันไปใช่ไหมไอ้คนที่ไม่มีรถมันก็อยากไปแล้วพี่ไม่เคยห่วงตังค์ด้วย
ครับ อืม
นั่นแหละก็ยาวเหยียดกี่เรื่องตังค์เลยจนในวันที่แปดมกราเนี่ยพี่ขายของอยู่กับเมียที่ราชบุรี
ครับ
โทรศัพท์เข้ามาไอ้แจ๊โทรมา
อืม
ว่าเฮ้ยวันที่สี่มึงอยู่ไหนเนี่ยวันนี้ผมช่วยเมียขายของที่ราชบุรีวันที่สี่ มีงานขึ้นมานะมีงานเราก็ขึ้นอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
มาหาพี่มีธุระเราถามว่างานอะไรไปแสดงอำนาจ
ไปแสดงอำนาจอ่า
เออ ในการแสดงอำนาจเนี่ยเราคิดอยู่แค่สองอย่าง
ครับ
เพราะที่เราเดินอยู่ชุดนี้ หนึ่งสนามม้ากับสนามมวย
อ่า สนามม้ากับสนามมวยสองอย่าง
อ่า แค่นั้นเอง
ครับ
เพราะปกติจ่าเข้าเข้าบอลกับไปบอลก็มีพวกเราเดินตามไปแล้วแค่นั้นเอง
ครับ
แต่นี่แจ๊มันบอกไปแสดงอำนาจพอไปถึง <coughs> อ้าวพี่โนดพี่โนดนักทหารพวกผมรุ่นน้องผมที่ผมรู้จักสารวัตรทหารบ้างอะไรมันบวชบ้างนักเลงอะไรเต็มไปหมด
ครับ
พี่แหวสารวัตรแหวแกก็เดินออกมาหันผมว่าไอ้โนด เอามาไงนะก็ไปแจ๊โทรมาอารมณ์ไม่รู้เรื่องอะไรผมไม่รู้ครับ เออมากันดีแล้วไปเข้าไปคุยกันแกก็นอนอยู่ไอ้เตียงกลมๆ
ครับ
ไอ้โนดมันเข้าไปด้วยก็เรียกหัวกะทิทั้งหมด อยู่ๆก็คุยกันไอ้โนดมึงรู้ไหมเรื่องอะไรไม่รู้ครับพี่แจ๊เรียกมา เฮ้ยถ้าใครมาตีลูกน้องมึงยอมไหมโนดผมไม่ยอมครับมาผมเรียกผมยังรักเลยแล้วคนแล้วก็ถามไปถามมาถามไปถามมาไอ้ฟาร์มที่ว่าเราพวกพ้องน้องพี่เราก็ถามว่าใครวะมันเราถามว่าใครพี่ให้ไปเรียกมาใกล้เด็กสองคนนี่เราก็รู้จักอ้าวมันก็วิ่งไปวิ่งมาที่ค่ายมวยเหมือนกันอ้าวมึงโดนอะไรมามันก็ไปพูดอะไรเฮ้ยมึงโดนอะไรมาใครทำวะเราขึ้นเลยเห็นหน้าตาเขียวหัวแตกเสร็จว่าเรียบร้อยพวกสายใต้ใหม่เราชะงักเลย
ครับ อืม อืม
อึ้ง เฮ้ยใครสายใต้ใหม่เออเชื่อทบ เฮ้ย
เอ่ยชื่อ
อ่า
เอ่ยชื่อพี่ซุปเลย
อ่า บอกกูไม่รู้จักนะ อาชีพ แล้วก็พี่นันพอเอ่ยพวกนี้
อ่า
เฮ้ยซุปกูไม่รู้จัก พี่นันมีบุญคุณกันอยู่
อ่าฮะ
แล้วก็เพื่อนที่อยู่นั้นก็มีบุญคุณกันอยู่หลายคน
อ่าฮะ
เราก็ตกใจเราก็เลยถาม
อ๋อเด็กเด็กเด็กสองคนนั้นก็บอกว่ามีพี่ซุป
อ่า
พี่ชีพ
อ่าอ่าเป็นลูกน้องเป็นเป็นอ่าเป็นลูกน้องหน้าตาแตกเขียวปีเลย
แล้วก็พี่นัน อืมคือโดนอ่าฮะ
หมวกกันน็อกยังแตกเลย เราก็ขึ้นเนี่ยปี๊ดเลย
ครับ
แต่พอเรารู้ว่าเป็นเพื่อนเราพวกเราพวกก่อนที่เราจะมาอยู่เนี่ยเราหนีคดีที่ว่ายิงคนตายถูกไหมที่เพชรบุรีหน้าเบส
ครับ
ก็ได้อาชีพมาช่วยให้ตังค์ห้าร้อย
อืม
เบียร์สองขวดข้าวแกงจานน้ำเปล่าขวด
ครับ ครับ
นักเรียนกูถือว่านั่นแหละ
อืม
คุยไปคุยมาเราก็เลยบอกงี้พี่ครับผมขออนุญาตพูดอะไรหน่อยนะพี่ก่อนที่ผมจะมาอยู่กับพี่มีเนี่ยมาอยู่กับพี่แหวเนี่ย ผมหนีคดียิงคนตายมาอาชีพเนี่ยให้ตังค์ผมห้าร้อย
อืม
ข้าวแกงหนึ่งจานเบียร์สองขวดน้ำเปล่าขวดหนึ่งนักเลงก็ถือว่ามีบุญคุณกันแล้วและไอ้นี่ก็น้องไอ้นี่ก็น้องไอ้สองคนนี้ก็น้องผม
ครับ
เป็นเด็กในกลุ่มก็รู้จักกันนะก็ให้เกียรติกัน แล้วพี่แหวก็เป็นน้องพี่มีจ่ามีสั่งว่าไอ้แหวสั่งก็เหมือนกับกูสั่งใครมีเรื่องกับไอ้แหวก็มีเรื่องกับกูด้วยคำนี้เราพูดไปคำนี้ถูกไหมพี่เอางี้ได้ไหม
ครับ
เดี๋ยวผมเนี่ยไปหาอาชีพ
อืม
กับพี่นันให้ถือดอกไม้ธูปเทียนมากราบพี่
อืม
มาขอขมากัน
ครับ
แล้วได้พวกแล้วก็รับใช้ดูแลเด็กไปได้พวกด้วยมีอะไรไม่ได้พวกก็ไม่ถึงกันพี่แหวก็ถามพี่ว่าอ้าวแล้วมึงรู้จักอะไรแล้วก็เล่าให้ฟังที ไอ้พวกบางไอ้พวกที่บางช่างยุอ่ะเอ้ยไม่ได้หรอกห้ามถึงสารวัตรแหวนถึงสารวัตรไปเรียกมาคุยมาต่อรองมาคุยเฮ้ยมันเป็นอย่างงี้มันสายเดียวกันหมดถูกไหม
อืม
มันเป็นการเข้าใจผิดแล้วพอพี่พูดไปอย่างงี้แล้วเฮ้ยไม่ได้แล้วห้ามถึงสารวัตรฟังก่อนเชิดฟังก่อนนะเราไม่ไอ้นั่นมันไม่เสียหายอะไรเลยศักดิ์ศรีพี่เราพี่แหวเป็นตำรวจพี่มีเป็นสส
อ่า
มาเคลียร์กันไม่ดีฟาไปดีไปนอนเป็นพวกกันไม่ดีฟาเลยแกก็ลังเลลังเลนี่ไอ้บางช่างยุ
อืม ครับ
ไม่ได้หรอกยังคุยเฮ้ยแล้วก็จะว่าไปอีก จนพี่แหวก็ถามว่า ไอ้โน่แล้วมึงจะเอาไงผมอยู่กับพี่พี่มีสั่ง ผมกินข้าวของพี่ไอ้นั่นก็เพื่อนรักไอ้นี่ก็พี่ผมก็เอากับพี่แหละ อ่ะงั้นมึงกันไปหมดเลยนอกนั้นมึงตีหมด มึงกันมึงกันมึงกันอาชีพมึงกันอาชีพกันไอ้นั้น
เออ
ไปให้หมดนอกนั้นมึงตีให้หมดลูกน้อง
อ๋อก็คือหมายถึงว่าให้พี่อะกันพี่ชีพกับพี่นันอะ
เพื่อนอ่าอ่า
ไว้
อ่า
นอกนั้นกูเก็บหมดเลย
อ่าตีให้รู้จัก
อ่า
ไม่ได้ไปฆ่าไม่ได้ไปยิงนะ
อ่าก็คือว่าไปแก้
อ่า
ไปแก้เอาคืนอ่ะ
อ่าอ่า
อ่า
เสร็จแล้วคนเมามันมันฟังเราเนี่ยเขาบอกให้ฟังเราคนเดียวแล้วลูกปิกอัพมาน้องพี่
อืม อ่า
ตอนนั้นพี่รู้รู้อะไรส่วนตัวยักษ์รู้จัก
ครับ
เขาดินรู้จัก
<chuckles>
สายใต้ไหม
เออ
แล้วกองพัน
อ่าจุดใหญ่ๆแค่เนี้ยเออที่รู้จัก
อ่า แล้วปิกอัพพี่อ่ะพี่พี่สมัยนั้นอ่าโตโตต้านี่ไมตี้
ไมตี้
พาวเวอร์เขาใช้พาวเวอร์แต่พี่พาวเวอร์
ครับ เออ
พี่ไปซื้อแล้วพี่ยังไม่รู้เลย ว่ามันพาวเวอร์หรือพาวเวอร์พอมันขายเราแล้วบอกว่าเอ้ยสมัยเป็นอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวน้องมีตังค์น้องน้องมาซื้อพาวเวอร์ใส่ใหม่ได้อ๋อ
เออ เออ
ไอ้ความโง่ของเราอะ
เออก็ได้พาวเยอร์มา
ได้พาวเวอร์มา
พาวเยอร์
เราสตาร์ทแก๊ก
ครับ
เอ้ยฟังไอ้ลูกคนเดียวมาฟังผมคนเดียวตอนนั้นผมใช้โมโตโรล่าไอ้ไอ้สีฟ้าสีดำอะลึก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 หาขึ้นไอ้ช่วงกระดูกไม่ใช่กระดูกหมา
อ่าฮะ กระดูกกระดูกกระดูก
ไอ้เขาเขาต้มมัดที่เปิดฝาได้ดำๆอ่ะ
ครับ
ติ๊กตองติ๊กตองแล้วก็หาขึ้นอ่ะ แล้วผมสมุดผมจะมีสมุดเล็กๆอยู่เล่มหนึ่งผมผมจะพวกเบอร์นี่เพราะผมนอนยืนยันเลยว่าผมบันทึกไม่เป็นเราก็พยายามหาเพื่อน
ครับ เออ
ผมสตาร์ทรถใส่เกียร์หนึ่งไอ้พวกมันออกไปแล้วรถเก่งรถปิกอัพแต่งนะแล้วผมอะ
อ่าฮะ เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก็คอยสาวสาว
<laughs>
พอไปถึงนี่ปัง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 ยิงปืนแล้วยิงแล้วตีกระพบพับพับ
ไปไปไปจำนวนเราเนี่ยไปทั้งหมดประมาณกี่คนพี่
เยอะนะรถมาหลายคันนะ
อ่า
ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบคนนะ
สี่สิบถึงห้าสิบคนนะอันนี้เหตุการณ์ที่แบบว่าปิดสายใต้ยิงกันนะฮะ
อ่า อ่า
อ่ะไปอ่ะไปประมาณสี่สิบห้าสิบ สี่สิบห้าสิบคน
พอพอไปถึงพอไปถึงมันตีกันแล้วอ่ะเราขับรถสวนไปไปจอดหน้าร้านหน้าร้านอาชีพ
ครับ อืม
ไอชีพมันอยู่ที่ตึกอีกตึกหนึ่ง
อ่ะ
เราก็เห็นเมียมันเราถามน้องน้องไอชีพมาพี่พี่นั่นเราก็รีบเดินไปชีพชีพมากันเยอะกูกันไม่ไหวมึงหลบไปก่อน
อืม
เนี่ยแค่นี้แค่นี้
ครับ
ไอ้นั่นมันก็ไล่กวบตีมาเสียงปุ้งเสียงปืนไอชีพก็วิ่งขึ้นตึก
ครับ
อ้าวเมื่อพี่พี่พี่รู้จักเคยเห็นหน้าเลยเฮ้ยอย่ายิงพวกกันพวกกันแล้วก็บังเนี่ยอย่ายิงพวกกันพวกกันพวกกัน
เออ
เฮ้ยพวกกันพวกกันพวกกัน
คือตอนนั้นเขาก็ยิงกันก็ยิงสาดกันแล้ว
อ่าแต่พี่เนี่ยกัน
อ่าแต่พี่ก็วิ่งไปฝาง
อ่าแต่พี่เนี่ยกัน
เออ
เพราะพี่จำหน้าได้ว่าเด็กคนบ้านเรา
เออฮะ
ก็เคยซุบแต่ไปแวะมาไอ้ซุบกับโกรธและไอ้ไอ้ชีพวิ่งลงมาอีกทีไอ้ฟิตกูไม่ยอมหรอกมึงก็พวกมาตีน้องกู เราอ้าปากค้างนะ
อ่า
เราก็ยืนเออ
อ่า
ไอ้ซุปมาแล้วยิงเด็กๆพวกนั้นที่ที่รู้จักมั่งไม่รู้จักมั่งอ่ะเราก็เราก็เราไม่รู้อ่ะ
ครับ อ่าก็ยิงปะทะกันอยู่แล้วนะเออพี่ก็ยืนช็อตอยู่ตรง
เออ เออพี่ก็ยิ่งช็อตพี่ก็งงไอ้
ท่ามกลางลูกกระสุนเนี่ยเออ
อ่าพี่ก็ห้ามไงโบก
เออเขาก็ยิงกันปัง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 
ถ้า เออแล้วพี่ก็เลยยืนฟังเฮ้ยพวกกันพวกกันพวกกัน พี่ยังไม่ส่งอ่าลูกหลานไอชีพเนี่ย
ครับ
ให้เข้าห้องเข้าข้างๆน้ำไอ้พวกนี้มายืนยันว่าพี่ฟอริสยังมาช่วยเลยห้ามยังห้ามเลย
เออ เออ ครับ
มันก็เกิดอะไรกัน
อืม
เราก็งงเพราะว่า
ครับ
กูเนี่ยต้องการมางี้แต่โทษทีไอ้ฟาร์มทัวร์ที่ว่าเราไม่มีเบอร์โทร
อืม
ถ้ามีเบอร์โทรพี่โทรมาจบไหม
ใช่
หลบไปหมด
แล้วเบอร์โทรโอ้โหแล้วโทรศัพท์เราก็รุ่นสมัยโอ้โหต้องหาคลื่นแล้วก็ต้องมาเปิดหนังสือดูกว่าจะกดโทร
อ่า อ่า
พวงมาลัยรถขับก็โอ้โหคือทำอะไรไม่ทันอะไรเลยอ่ะ
ครับแล้วถามว่าคนพื้นที่อะมังกรเราจะสู้งูดินท้องถิ่น
อืม
นะ
ครับ
นั่นแหละไอ้พวกที่ประจบสอบพอไม่มากูถูกยิงแล้วพี่ก็ปั้มยิงไก่ซุป พี่นึกออกแล้วพี่ก็ปั้มยิงไก่ซุปไอ้ซุปอะ
อ่า
ไอ้ช้างวัดน้อยพวกกันช้างมันเข้ามาห้ามพอดีพี่ก็โถมซุปก็ยิงไอ้ช้างก็ปัดแล้วก็บอกไอ้เหี้ยมึงคิดฆ่ากูเลยเหรอ
อ๋อพี่พี่ซุปอ่ะคือจะยิงพี่เออ
อ่า มึงคิดฆ่ากูเลยนะแต่นะเราโดนไปแล้ว
อ๋อ พี่โดนไปแล้ว
อ่าสองเม็ด
สองเมตร
อ่าสิบเอ็ดอยู่นี่เม็ดนึง
อ่ะฮะ
นี่ทะลุหลังเม็ดนึง
อ่ะฮะ
ในใจคิดอยู่นี่ว่า กูมาช่วยพวกแล้วทำไมพวกถึงพูดคำนี้ออกมา
อืม
กูไม่ไหวจริงๆคือกูไม่รู้จะติดต่อมึงยังไง
อ่า
ก็ปั้มก็ยิงปั้มยิงไปยิงมายิงไปยิงมาเพราะว่าเราไม่หนีเราก็คิดว่าเราเคลียร์ได้พวก
อ่า อ่าฮะ ทั้งที่โดนยิงไปแล้วสองรูนะ
อ่าไอ้แจ๊ะมันก็ช่วยยิงนะแต่เราแต่พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้หรอกพี่ยิงทั้งพี่ยิงไปทั้งหมดอ่ะยิงไปยิงไอ้ซุปไปเนี่ยยิงไปเก้าเม็ด
ยิงไปเก้านัด
อ่าแล้วพี่ยังยังห่วงคนอื่นนะเขายิงกันนี้เรายิงกันนี้
ครับ
นี่มัน คนมันตกใจมันอุ้มหลานอุ้มลูกร่อนวิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยเด็ก
อืม เออ
มันยิงกันโน้ยหมดเลย
เออ คือคือที่ที่ฟังมาเนี่ยคือที่พี่พูดมาเนี่ยยิงกันเนี่ยระยะเวลาเนี่ยคือว่ามันก็นานนะ
เกือบสิบนาที
เกือบสิบนาทีเลยนะ
อ่า
โอ้โห
เสร็จเรียบร้อยเรียบร้อยมันมีตำรวจคนหนึ่งเราจำได้ว่าเป็นคนเพชรบุรีแต่ย้ายไปเป็นจราจรอ้าวพี่
ครับ
อ้าวฟลิปว่าไงพี่ผมถูกยิงแย่แล้วเนี่ย
เออ
เฮ้ยมาแล้วก็ผมเนี่ยมาห้ามไงมันเห็นปืนมันก็ขอปืนไว้ก่อนไอเราก็ไม่รู้ไปไหน แล้วก็เดินออกมากระเบกกระเบกเดินออกมา
เออ
มาโบกรถแท็กซี่จากสายใต้ไม้
เออ
มาเจ้าพระยาสามแท็กซี่มันเห็น พี่ไปโดนอะไรมาโดนยิงเฮ้ยพี่อย่าร้อนเลยจริงนี่เลือดไหลโชกเลย
เออ
ปืนไม่อยู่กับเราละ ตำรวจนั่นคนบ้านเราเราก็กอดขาพี่ผมถูกยิงแล้วเขาก็ห้ามพอเขาก็ห้ามเสร็จพี่ก็เดินไม่ได้วิ่งหนีนะก็เดินกระเพกกระเพก
เออ เออ
อาชีพยิงตัวสั่งยิงพี่ ไม่รู้เลยว่าถ้ายิงไอ้โป้งแล้วออกไปนะจะไปโดนอะไรก็ไม่สนใจอะไรเลย
เออ
ยิงยิงให้มันจบจบรำคาญ
อืม
กดไปสามเปี้ย
เป็นไงฮะ
เรียบร้อย วังประกัน ชื่อไอ้วังประกันก็ยิงฟั่มมัน
คาที่เลย
คาที่